สองตัว
มันขยับมาพี่ ยิงใครยิงพี่เหรอ
บอกเลย
เรียกผมนะพี่ผมฟาร์มโกดังอยู่
ขอเขียว
คอน ฝั่งเนี้ยอยู่ด้านขวา เจอแล้วตรงกลางนี่กระโดดอยู่ มี ไปดีกว่าพี่ปะ โอ้โห ชนแม่งเลยพี่ชนแม่ง ผมระวังไว้กลัวมีเยอะ ปน
อืม
เหมือนในหมู่บ้านเลยพี่ แต่ไม่เห็นนะ แต่เมื่อกี้ หรือตาฝาดวะ
นี่ไง
อุ้ย
ไม่เห็นครับ
พันยาก่อนพี่
อยู่แบบดาดฟ้าเนี่ย
前方に敵がいるよ。
หนีแล้วครับหนีแล้วครับยิงได้ก็หนีครับ ขับรถไปขับรถไปแบบพี่วิ่งไม่ได้ เผื่อมันมีคน อุ้ยเจ็บปะน่าอุ้ย เราปั๊มยาปั๊มยายังอยู่ด่านฟ้าพี่อุ้ยไฟเย็ดแม่เกือบโดน
อืม รถ
พี่ระวังมอไซค์
วิ่งมอไซค์
ทำอะไรของมันวะมอไซค์อ่ะ
ต้นไม้ อุ๊ย
โอ้ เรียบร้อยไปหวัง กล้องผมแม่งปรับแสงน้อยไปวะมองไม่ค่อยเห็น เล่นไปสักพักหนึ่ง แสง
ดับแบบ
โอ้ รีบปั๊มยาพี่ผมสโมกให้ผมสโมกให้มีตัว ที่มองไม่เห็นว่ะ อุ้ยระเบิด แตกเลยกูหลังต้นไม้พี่แก๊งหนึ่ง อุ้ยระเบิดเลย รอดไปกู ยังโดนอีกไอ้เย็ดเป็ด 3 ตู้ ไปให้หมดเลย
前方に敵がいるよ。
เห็นตัว
อย่านะมึงอย่านะมึงอย่าเพิ่งมากันนะอย่าเพิ่งมากันนะสโมกปล่อยหมดอะปล่อยของหมดอะโอ้โหมาขนาดนี้แล้วว่ะพี่ ต้องไก่แล้วเกมเนี้ย
เนี่ยรถข้างบนเขา
前方に敵がいるよ。
เฮ้ยตรงนี้ทำใหม่เหรอวะ อุ้ยเฟี้ยวเลยอะ
เออ
ตรงเนี้ย
นี่เลย
Location.
ตัดล้อมันดีกว่าพี่เดี๋ยวผมตัดล้อมัน
Marked a location.
มันนอกวงเราก็ยิงมันได้
ไม่โดนหัว ไม่น็อกว่ะ
โดน
สองตัวเห็นสองตัว น็อกสอง
อุ้ยโดนหัวอีกตัวหัวแตกเหมือนกัน ผมว่าเราไม่ต้องชาร์จหรอกพี่
ใกล้ใกล้ใกล้
มันนอก
มันวิ่งไปชุบกันอยู่
วงอะ ไม่ต้องชาร์จมันหรอก น็อกไปสิ อุ้ยวงมาแล้วว่า อุ้ยทำไงดีเฮ้ยวงมานะเฮ้ยวงแรงนะเฮ้ย วิ่งออกขวาพี่
Watch out!
มันรอดแน่เลยไอ้ห่านั้น รอดยังไงก็รอด โอ้โห MK
เก็บ
โอ้โห เฮีย มีคนพี่มีคนเออ
เอ้ย
ระวังมันหมอบพี่
มันโดนที่อื่นยิง
หรือว่าซ้ำวะ เอาสวย
น็อกสองที่บ้าน สาย
หินพี่หิน TW หิน3อันติดติดกัน หนึ่งตัว น็อกพี่น็อกน็อกน็อกพี่ขับรถตามมาได้ปะ ขับรถเลียบตามมาเลยทำบังเกอร์ไว้ก็ได้พี่ น็อกตัวพี่ อุ้ยหัวแตกอีกตัว
น็อกสอง
ขับรถมาทำบังเกอร์ใกล้ๆมันอะ
โอเค
เฮ้ยแต่บ้านมันก็อยู่ในวงว่ะพี่ ขับไปเลยพี่ขับไปเลยขับไปเลย แต่ผมจะเล่นแถวนี้แหละ ต้นขวามีตัวหมอบพี่ พี่มีสโมกปะปลา
น็อก
เรียบร้อย หวานหวาน
อ๋อ